ต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายของเรา วันนี้แล้วนะครับ ลองไปฟังเพลงของพวกเราอีกเพลงหนึ่งกันดูครับ ใครเคยได้ยินมาบ้างก็ช่วยผมร้องจะดีใจมากๆนะครับ เพลงชื่อว่า วันดีคืนดีครับ ช่วยหน่อย นานเท่าไร กว่าใจสองใจจะผูกพันโอ้ จะมีคืนวันที่ ถึงวันนี้เรา นั้นมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจ อะไรก็ดูไม่เหมือนเดิมไม่รู้ว่าเธอจะโกรธกันนานไหม จะดีไหมถ้าวันนี้เราได้คุยกัน อยากจะขอให้ลองทบทวนสิ่งดีๆที่เราเคยมีอยากย้อนคืนวันดีๆกลับไป ในวันนี้ถ้าเธอกลับมาฉันจะยอมให้เธอไปทุกอย่าง และคืนนี้ขอเธออย่าไปไหน ให้เราเข้าใจกันเหมือนเก่า Yeah อยากจะขอแค่วันดีๆอยากขอแค่คืนดีๆเรามีวันดีคืนดีอีกครั้ง เราสองคน อาจมีสองใจที่ไม่เหมือนกัน อยากให้เธอลองเข้าใจ จากวันนี้ไปโอ้ทำไมเธอถึงต้องน้อยใจ จะคอยห่วงใยเธอทุกวันไม่รู้ว่าเธอจะโกรธกันนานไหม จะดีไหมถ้าวันนี้เราได้คุยกัน อยากจะขอให้ลองทบทวนสิ่งดีๆที่เราเคยมีอยากย้อนคืนวันดีๆกลับไป ในวันนี้ถ้าเธอกลับมาฉันจะยอมให้เธอทุกอย่าง และคืนนี้ขอเธออย่าไปไหน ให้เราเข้าใจกันเหมือนเก่า อยากจะขอแค่วันดีๆอยากขอแค่คืนดีๆเรามีวันดีคืนดีอีกครั้ง พี่กีตาร์เราครับพี่จิ๋วครับ มาดูไม้หน่อยครับขอบคุณครับ ช่วงนี้ครับขอแนะนำสมาชิกในวง กันหน่อยนะครับเริ่มที่คนแรกครับ คุณต้อมครับตู้ percussion ครับ และ percussion อีกคนหนึ่งของเราครับ คุณก้อครับ ขอบคุณครับ และอีกหนึ่งคนครับพี่เป็นนอครับคุณแชมป์ครับ ขอบคุณครับ วันเวลาที่มันจางหายไปความรู้สึกดีๆที่มันเริ่มสลายไปแต่ฉันไม่อยากจะให้มันเลือนมันลางไปอยากให้เธอไตร่ตรองและลองคิดดูใหม่ว่าข้างในจริงๆแล้วรู้สึกยังไงคงจะมีสักวันเธอนั้นจะกลับมาหาฉันใช่ไหมจะให้ทำยังไงรบกวนช่วยบอกฉันที ใจมากมายฉันจะยอมให้เธอได้ทุกสิ่งอย่าง คืนนี้ว่าเธอจะไปไหนนะให้เราเจอกันเหมือนเก่า อยากจะขอเป็นวันดีคืน คืนดีวันนี้วันดีได้คืนดี วันนี้พวกเรา Past Tales ต้องขอบคุณธรรมศาสตร์มากๆเลยนะครับ และหากใครนะครับที่ฟังวงพวกเราแล้วแล้วก็ไม่รังเกียจพวกเรานะครับ ก็ไปเจอกันได้ใน Facebook ของพวกเรานะครับ ขอบคุณจริงๆครับ และก็หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันใหม่ครับ ให้เรามีคืนวันที่ดีอยากมีวันดีได้ มีวันดีได้ อีกครั้ง
และนี่คือ Past Tales ครับผมโอ้โห ศิษย์เก่านะฮะธรรมศาสตร์นะฮะพี่ก้อครับพี่ก้อเรียนคณะอะไรครับตอนที่เรียน
ครับ ผมผมเคยอยู่ เอส ไอ ครับ
เอส ไอ
ครับจริงๆนี่ธรรมศาสตร์กันครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
พี่จิ๋วนี่อยู่วิศวะฮะ
ครับพี่จิ๋ววิศวะ
ต้อมนี่อยู่อ่า ศิลปศาสตร์ครับ
ศิลปศาสตร์นะฮะ
โจนี่อยู่นิติครับ
โอ้โหนะฮะน้อง
แล้วก็ Tabby นี่ เออวารสารครับผมลืม
วารสารนะฮะ
เจซี ฮะ
นะแล้วก็น้อง Prink นะครับผม
อยู่จุฬาครับ
ไม่ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราเตรียมกันมาว่าจะใส่เสื้อบอลของจุฬาแล้วก็คือวงนี้เป็นแบบวงที่ผสม
เสื้อบอลเรียนมาครับ
ครับ
กันระหว่างจุฬาและธรรมศาสตร์เรา
อืมใช่ครับ
จะมีขึ้นวันที่เท่าไหร่ครับ
อ่า
อย่าอย่าถามเชิงลึก
งานบอล
วันนั้นครับวันนั้นแหละครับ
เลยค่ะ
วันนั้นนะ
ห้าห้า
ห้า
วันที่เท่าไหร่ครับ
ห้ากุมภา
สิบห้า
ห้า
ห้าตุลา
ห้าห้าตุลาบ้านคุณสิครับกุมภา
อ่า
เอาเอาละครับเอาละครับ
ถูกแล้วห้าธันวาคมนะฮะ อ่าห้ากุมภาพันธ์เหรอครับ
กุมภา
อืม
อ่าดูว่าเล่นมุกจริงๆเหรอ
นี่จริงๆคุณต้อมนี่ก็อยากใส่เสื้อบอลนะครับแต่ไม่
ทำไม่มีไซส์
ไม่ไซส์หมดครับ
เอาไซส์หมดนะฮะ
อ่าครับ
อ่ะได้เลยนะพี่ก้องครับเดี๋ยวฝากผลงานสักรอบหนึ่งแล้วกันให้น้องๆที่นี่ฮะ
ผมว่าก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักพวกเรานะครับ วันนี้ก็ ถ้าเกิดสมมติฟังแล้วอย่างที่บอกครับ ถ้าไม่ได้รังเกียจพวกเราก็เจอกันได้ใน Facebook ครับติชมกันได้ครับ แต่ขอบคุณจริงๆครับ พวกเรา
ครับผม
ดีใจมากๆดีใจสุดๆเลยครับที่ได้กลับมาเยือนที่นี่ครับ
นะฮะอ่ะขอบคุณ Past Tales ด้วยนะครับผมและนี่คือ Past Tales ฮะทั้งห้าเพลงที่เล่นไปนะฮะเชื่อว่าน้องๆทุกคนคงจะมีความสุขและได้รับความสุขอย่างเต็มที่เลยนะสำหรับศิลปินเบอร์แรกในวันนี้สำหรับ True Music Party นั่นเองนะฮะ